สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ปักหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นปักสุดท้ายของปีนี้นะคะ เรามาเช็คดวงชะตากันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าดวงชะตาของคุณในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ สมัยขอเริ่มที่เรื่องการเงินเป็นอันดับแรกเลยนะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แม้ว่าจะอยู่กับดาวคู่ศัตรูก็ไม่ได้เกิดปัญหามากมายค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีการจัดการเงินที่ดี หมุนเงินได้ ใครขาดเงินก็จะมีเงินเข้ามา บางคนนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษขาดเงินแล้วเกิดจังหวะที่จะต้องใช้เงินพอดี กลับกลายเป็นว่ามันจะมีเงินพิเศษเงินฟลุกฟลุกหรือว่ามีรายรับมีรายได้เข้ามาทันเวลาพอดีนะคะ มันจะรู้สึกเฉียดฉิวหรือว่าเสียวๆสักนิดนึง แต่กลับกลายเป็นว่าคุณจะจัดการได้นั่นเองค่ะ การแข่งขันหรือว่าเขาเรียกว่าการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการลงทุน การเทรดหรือว่าการเก็งกำไรอะไรลักษณะนี้นะคะ รวมถึงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วย จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษสมัยมองว่าคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะ อาจจะเป็นโชคจากการทำงาน หรืออาจจะเป็นโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นโชคจากการแข่งขันก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นขอพูดถึงในเรื่องงานควบคู่กันไปด้วยเลย ใครที่เป็นชาวเมษที่อยู่ในระหว่างการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังสอบนะคะ หรือว่ากำลังมีการแข่งขันมีการประกวดต่างๆ นานารวมถึงใครที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทที่ต้องแข่งกับเวลา มีการทำงานแข่งขันกันกันกับองค์กรอื่นๆก็ตามแต่มันจะมีเกณฑ์รุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มลงตัวนะ ส่วนในเรื่องของรายจ่ายค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษมันมีเหตุที่จะทำให้คุณต้องเกิดรายจ่ายค่อนข้างมากเลย บางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะจ่ายแต่คุณต้องจ่ายออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ หรือว่าการ ทำของหล่น ทำของตกแตกอะไรอย่างเงี้ย ทำโทรศัพท์ตกหน้าจอแตก มันเป็นความผิดพลาด มันเป็นความที่คุณอาจจะระวังน้อยหน่อย แล้วทำให้เกิดความเสียหาย ต้องชดใช้ด้วยการซ่อม หรือซื้อใหม่ประมาณนี้นะคะ มันมีเกณฑ์เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นก็ต้องรอบคอบในการใช้ชีวิตหน่อยนะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในช่วงนี้ถ้าใครอยากจะหาอาชีพเสริม ใครอยากจะหาช่องทางทำเงินเพิ่ม สามารถที่จะหาได้เลยนะ บางคนบอกว่าใกล้จะสิ้นปีและขอเริ่มต้นปีหน้าเลยแล้วกัน ไม่จำเป็นต้องรอนะ ความคิดความอ่านวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะคะ เราลงมือตอนนี้ได้เลยนะ อย่าลืมว่าทุกวันนี้มันเป็นยุคของการลงมือเร็ว การลงมืออย่างทันทีทันใด มันจะทำให้คนประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนที่ลงมือช้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคิดอะไรได้ให้รีบทำ ยิ่งในช่วงนี้ดาวพระอังคารโคจรเสริฐด้วย คำว่าเสริฐหมายถึงโคจรเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณโคจรเร็วแบบนี้ คิดได้รีบลงมือทำจะดีที่สุดค่ะ ต่อมานะคะมาพิจารณากันที่เรื่องการงานกันบ้างค่ะสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีการบริหารจัดการงานได้ดีนะคะมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนรอบข้างบุตรบริวารรอบข้างตัวคุณจะให้การสนับสนุนจะให้คำแนะนำจะให้การหนุนนำที่ดีค่ะคุณจะขอความช่วยเหลือจากใครในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีบางครั้งอาจจะเป็นน้ำจิตน้ำใจกับคนที่อยู่นอกสายงานของคุณก็เป็นไปได้นะชาวลัคนาราศีเมษจะได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีค่ะซึ่งคำว่ากัลยาณมิตรที่ดีตรงนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่รอบข้างตัวคุณหรืออาจจะเป็นคนไกลก็เป็นไปได้ค่ะชาวเมษมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคนไกลคนไกลอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นการยื่นมือมาช่วยแบบที่คุณไม่ทันคาดคิดก็เป็นไปได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะใครที่เป็นเซลล์เป็นพนักงานขายหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดอย่างเช่นครูอาจารย์อย่างเช่นทนายความนักวิศวกรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ต้องอาศัยการพูดนะหรืออาศัยเรื่องวิชาการเข้ามาเกี่ยวข้องจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นการเจรจาการต่อรองการตกลงดำเนินกิจการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญงสัญญาการขอใบอนุญาตต่างๆจะมีความราบรื่นดีนะคะในช่วงนี้นะรวมถึงชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนระบบงานมีการปรับปรุงรีโนเวทงานใหม่เอางานเก่ากลับมาทำมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือว่าเปลี่ยนแผนกย้ายออฟฟิศย้ายสาขาหรือบางคนอาจจะมีการขยับขยายต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะตรงนี้จะมีมุมที่ดีเลยนะสำหรับชาวเมษนะคะดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณอย่างที่สมัยบอกไปว่านอกจากเดินเสิร์ชคือเดินเร็วแล้ว ดาวพระอังคารยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะเปลี่ยนแปลงอะไร มันจะมีจังหวะที่ดี จะมีเกณฑ์ต่อยอดได้จะไปได้จะหาทางออกได้นะคะ ใครที่มีบุตรบริวาร มีลูกน้อง มีพนักงานช่วงนี้เขาก็จะทำตามคำสั่งของคุณได้ดีค่ะ คุณชี้อะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ อาจจะนำปัญหาจุกจิกใจเล็กๆน้อยๆมาให้อย่าไปซีเรียสนะ อะไรที่หย่อนได้ให้หย่อน อย่าตึงจนเกินไปนะคะ ต้องรู้จัก เอ่อ เขาเรียกว่าพระเดชกับพระคุณเนาะ ต้องรู้จักใช้พระคุณให้มากกว่าพระเดช สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ไม่ได้หมายความว่าพระเดชจะไม่ใช้เลยนะ พระเดชหมายถึงอำนาจ พระคุณหมายถึงความเมตตาความปราณีนะคะ อะไรที่หย่อนได้ให้หย่อน อย่าไปจริงจัง อย่าไปซีเรียส กับบุคคลที่เป็นพนักงานหรือบริวารให้คุณ เอ่อ ของคุณให้มากนะคะ เพราะเขาเหล่านั้นก็ทำงานให้คุณ เขาเหล่านั้นคอยสนับสนุนคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราจะดีที่สุดค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ต่อมามาพิจารณาที่เรื่องสุขภาพกันบ้างนะ ชาวเมษค่อนข้างจะหัวดื้อหัวรั้นนะคะ บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่ยอมจะไปพบแพทย์ ไม่ยอมจะไปหาคุณหมอ ไม่อยากจะไปรับหยูกรับยามากินนะคะ โดยเฉพาะชาวเมษที่เป็นเพศชายเนี่ย แบบไม่ชอบไปโรงพยาบาลเลย ได้ยินคำว่าโรงพยาบาลแล้วไม่อยากเข้าใกล้เลยประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้นะ ถ้าในช่วงนี้มันมีเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ต้องรีบปรึกษาแพทย์นะคะ รวมถึงในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนด้วย บางคนอาจจะรู้สึกว่านอนหลับไม่สนิทนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอเหนื่อยล้าประมาณนี้นะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยและคนรอบข้างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีคนรักมีคู่รักอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีการคุยในเรื่องของการวางแผนอนาคต มีการคุยเรื่องบ้าน มีการคุยเรื่องรถ มีการคุยเรื่องของความมั่นคง หรืออาจจะมีการวางแผนแต่งงานแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มันจะเป็นความชัดเจนอีกสเต็ปหนึ่งนะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ถือว่ามีเสน่ห์เลย ช่วงนี้อาจจะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ง่ายนะ คุณจะขยับตัวไปไหนนะคะ จะเดินไปไหนจะทำอะไรมันมีคนมองมีคนจ้องประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของคุณมีเสน่ห์ดึงดูดนะ เออก็ถือว่าเป็นเขาเรียกถ้าภาษาอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่ามี sex appeal นะคะ ประมาณนี้ในช่วงนี้พลุ่งพล่านเลยทีเดียวสำหรับชาวเมษค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ